วันนี้มีการพลีมวลสารครับของการสร้างวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาแห่งนี้แหละครับโอ้โหนี่นะฮะ
ปูไข่
เหรียญ
พ่อฉุยมีหมดค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญที่หายากเนี่ยมาหมดนะฮะ
ใช่ค่ะเบญจเหรียญครบเบญจผงก็ครบค่ะเบญจเนื้อชิ้นก็ครบและที่สำคัญสมเด็จมี7องค์7พิมพ์ครบทุกพิมพ์
โอ้โหที่สำคัญน่ะพี่เดียฮะพี่ออกบัตรรับรองพระแท้หมดเลยนะฮะ
เป็นงานที่พิธียิ่งใหญ่ที่สุดครับที่ใช้ชนวนมวลสารจากทั่วประเทศครับจากพระเกจิอาจารย์ต่าง
ๆ ตอนนี้ท่านกำลังอธิษฐานเพื่อจะเทลงเบ้าหลอมครับ
ยิ่งใหญ่อลังการ
มาด้วยแรงศรัทธาล้วนๆครับ
มันไม่ค่อยมีใครที่จะกล้าเอาเงินหลายๆสิบล้านเนี่ยมาซื้อมวลสารแล้วไปหลอมหรอก
ครับ
มันเหมือนกับการเราเอาเงิน40 ล้านโยนลงกองไฟอ่ะ หายไปกับตาเลย
ครับ
พระอาจารย์
ครับพระอาจารย์ประสูติ
เรารู้สึกว่าโอ้โห ของแท้ของแท้วินาทีที่ทำพิธีมันเกินสิ่งที่เราคาดหวังไปมันขนลุก
บูชามาแล้วเราสบายใจเรามีความเชื่อเราศรัทธาแค่นั้นก็พอแล้ว
อภิมหาจริงๆเพราะว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อแบบ top 10 ของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำที่เอามาไม่ว่าจะเป็นเหรียญตะกรุดมูลค่าแบบไม่สามารถประมาณได้เลยจริงๆ
มาดามเดียเนี่ยเป็นคนที่เราต้องใช้คำว่าไม่งกเงินแต่แกงกบุญนะครับงกบุญเพราะฉะนั้นแกก็จะลงทุนมากประวัติดีเพราะว่าเคยทำให้พระอาจารย์ต้อมบริจาควัดไป50 ล้านแล้วเราก็มีความศรัทธาว่าเราทำจริงทำเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับอันนี้เราก็ตั้งใจจะทำ
คงไม่มีใครที่จะพยายามเหนื่อยในหลายๆเรื่องเพื่อคนอื่นนะฮะแต่มาดามเนี่ยได้พยายามที่จะเสาะหาวัดโรงพยาบาลที่มีความขาดแคลนก็มาทำสิ่งที่เป็นมงคลร่วมกันนะครับผม
วัตถุมงคลที่จัดสร้างในครั้งนี้นอกจากค่าเหรียญที่เราต้องจ่ายโรงงานแล้วกำไรทั้งหมดถวายวัดหมดเลยค่ะ
ขอเจริญพร ขอบใจอนุโมทนาบุญมากับเหล่าดาราทุกๆท่าน
สวัสดีครับผมวามจิรกิจสุนภาพรายการมูมมหานิยมครับซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดถ้ำพระพุทธโกษีย์วัดในเตานะครับ มาที่นี่ก็เพราะว่าวันนี้มีการพลีมวลสารครับพิธีนี้พิธีสำคัญในการเริ่มต้นของการสร้างวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆครับของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาแห่งนี้แหละครับซึ่งความอลังการ จะเป็นอย่างไรตอนนี้เห็นจากข้างหลังเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามีการนำเอา มวลสารนะครับของพระเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยและรวมถึง เหรียญชุดเบญจภาคีนะครับทั้งพระเครื่องทั้งพระกรุทั้งเครื่องรางต่างๆมากมายยิ่งใหญ่จริงๆครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวัตถุมงคลจตุคามรามเทพที่เป็นวัตถุมงคลยอดนิยมแห่งยุคนะฮะได้ถูกนำมาไว้ที่นี่อีกเหมือนกันตอนนี้กำลังขมักเขม้นเลยครับกับการเรียงมวลสารทั้งหมดซึ่งดูแล้วคร่าวๆตอนนี้ไปได้แค่ครึ่งนะฮะรวมแล้วเนี่ยก็นับร้อยร้อยเหรียญนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างวันนี้และพิธีกรรมในวันนี้จะมีการทำพิธีกรรมแบบไหนอย่างไรติดตามครับ รุ่นเหนือเมฆจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการสร้างพระเครื่องของเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่นแน่นอนครับตามผมไปเลยครับ คือต้องบอกว่าวัตถุมงคลที่นำมาพลีมวลสารในครั้งนี้นะครับไม่ใช่แต่วัตถุมงคลที่ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามีการออกใบรับรองพระแท้จากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะจะได้รู้ว่าวัตถุมงคลทุกชิ้นเนี่ยคือวัตถุมงคลของแท้แน่นอนนะฮะสุดยอดเลยออกใบทุกรายการเลยนะครับ นอกจากเหรียญเกจิพระคณาจารย์ทั่วประเทศแล้วนะครับ สิ่งสำคัญของการพลีมวลสารในครั้งนี้เนี่ย คือแผ่นยันที่อยู่หน้าผมนี่แหละครับ เป็นแผ่นยันจากพระเกจิคณาจารย์108รูปทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเป็นตัวอย่างดูว่า จะมีรูปไหน ที่ อยู่ตรงข้างหน้าผมบ้างนะครับโอ้โหนี่จับมาองค์แรกเลยนะฮะ เป็นแผ่นทองคำจานนะฮะเป็นแผ่นจานจากพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับโอ้โหนี่นะ นี่วางอยู่นี่แล้วนะ ด้านนี้ก็จะมี หลวงพ่อวิชัยนะวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับนะฮะพระอาจารย์วิชัยนี่ก็เก่งนะในเรื่องของการทำวัตถุมงคลนะฮะเก่งด้านสายสัพพวิชาจากหลวงพ่อกวยนะฮะ นี่พระอาจารย์ประสูติอันนี้ไม่พลาดเลยครับเป็นแผ่นจาน จากพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานี่แหละครับนะครับแล้วมีสมเด็จพระพุทธจารย์วัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตรนะครับก็จานมาให้นะครับโอ้โหนี่หลวงพ่อวรานะครับนี่หลวงพ่อวรานะครับและพลาดไม่ได้เลยนะครับหลวงปู่ศิลาครับนี่นะฮะโอ้โห พระเกจิคณาจารย์108รูปแต่ละรูปเนี่ยมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะครับอู้สาธุใครได้บูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ไว้เลยนะบอกว่าได้บูชา วิชาของพระเกจิคณาจารย์108รูปเนี่ยเป็นอย่างน้อยไปอีกโอ้โหสุดยอด ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือน้ำพระพุทธมนต์นะครับที่จะนำมาเข้าพิธีนะฮะในการพุทธาภิเษกในการพลีเหรียญ รุ่นเหนือเมฆนี้ด้วยนะครับเป็นน้ำพระพุทธมนต์จาก108วัดดังนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะเพราะว่าผมเน้นเพราะว่าคงจะไปทุกวัดไม่ได้นะฮะอย่างเช่นนะนี่ผมจับมานี่มือถึงมากนะอันนี้น้ำมนต์จากหลวงปู่ศิลานะครับธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็นี่อันนี้วัดไอ้ไข่นะฮะ วัดเจดีย์ก็มานะครับนะ วัดหงส์รัตนารามพระอารามหลวงที่กรุงเทพนะครับโอ้โหมาหมดเลยอันนี้ก็ทางฝั่งอีสานนะพระธาตุพนมผมว่าโอ้โหไล่เรียงไปแล้วเนี่ย108วัดนี่เยอะมากจริงๆและเดี๋ยวก็จะมีการนำเอาน้ำมนต์ทั้งหมด108วัดเนี่ยมาเทรวมอยู่ในขันน้ำมนต์นะครับแล้วก็ใช้ในการพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับน่าสนใจมากจริงๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่เจอกับมาดามเดียนะฮะผู้ที่เป็นประธานในการดำเนินงานในครั้งนี้กำลังคอมเมนต์จัดมวลสารอยู่เลยนะฮะพี่เดียครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ ก็เรียกปูไข่วัดเชิงเลน
มีเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
ใช่ซึ่งจำนวนจัดสร้างอ่ะปกติก็น้อยอยู่แล้วแม่อยู่แถวเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย
เหรียญหายากมาก
นี่ค่ะปูสุกวัดปากคลองมะขามเฒ่า
โอ้โหนี่นะฮะ
ปูไข่พ่อฉุยมีหมดค่ะ
เหรียญ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญที่หายากเนี่ยมาหมดนะฮะ
ใช่ค่ะเบญจเหรียญครบเบญจผงก็ครบค่ะ
ครับ
ครบทุกเบญจเนื้อชิ้นก็ครบ และที่สำคัญสมเด็จมี7องค์7พิมพ์ครบทุกพิมพ์
โอ้โห วันนี้เนี่ยมวลสารเอาสำคัญสำคัญอย่างเบญจภาคีมาครบ
ครบค่ะเบญจภาคีผงต้องผงสุพรรณนางพญาสมเด็จ
มีอะไรบ้างครับ
ซุ้มกอมีครบหมดค่ะ
ซุ้มกอ พระรอดนะฮะ
แล้วใช่ค่ะแล้วก็เป็นเบญจเหรียญ
มาครบ หนูนี่ แล้วก็ ที่สำคัญน่ะพี่เดียฮะพี่ออกบัตร
พระเก่าๆอย่างเช่น ค่ะ แท้ค่ะใช่ใช่
รับรองพระแท้หมดเลยนะฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้เก่งในด้านว่าเราจะรู้ว่าอันไหนแท้ไม่แท้ฉะนั้นเราต้องให้สมาคมรับรอง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเม็ดขนุนที่ว่าหาแทบจะไม่ได้แล้ว
ลีลาเม็ดขนุนนะครับซึ่งเป็นพระกรุที่หายากมากนะ
ใช่ ใช่ใช่
และหมุนเวียนในตลาดแบบน้อยมากในปัจจุบัน
น้อย อันนี้ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เห็นไหมคะ
อันนี้ครับ โอ้โห
พระที่ทำมาเป็นมวลสารเนี่ยจะสึกแล้ว เดี๋ยวหลายๆท่านจะแบบอุ้ยทำไมเอาพระดีๆมาทำไม่ใช่เราเอาพระสึกที่แบบว่า
ครับ
บางคนไม่นิยมที่จะมาเอามาขึ้นคอแล้วเอามาทำพุทธคุณให้พี่ๆแม่พี่พ่อแม่พี่น้องได้ใช้พุทธคุณร่วมกัน
ครับ
นี่ค่ะปู่ไข่วัดเชิงเลนครบค่ะรุ่นนี้
ปู่ไข่นี่บอกว่ายากมากยาก
ใช่จำนวนการสร้างน้อยมาก
ขนาดเหรี ยญศึกๆนี้เขายังบอกว่า หวงแหนกันมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่เดีย
วันนี้เราจะมาหล่อ
นะ
ล้อมทั้งหมด จะได้ใช้พุทธคุณร่วมกันทุกคน
ครับแล้วก็รวมถึงมีเหรียญพระเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศเนี่ย
ใช่ 76 77จังหวัดครบ
ได้รวบรวมมา
เหรียญแรก
77 จังหวัดเหรอโอ้โหอันนี้เหรียญอะไรครับ
ใช่ ครบเลยพุทธชินสีเหรียญแรกของประเทศไทยที่เป็นการสร้างพระเหรียญพระพุทธ
เป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกเลย
คือ ใช่ค่ะก็คือพระยอดนิยมทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันมารวมอยู่ในรุ่นนี้หมดเลย
โอ้โห นี่ปีอะไรครับพี่
นานมากค่ะ
โอ้โห2440โดยประมาณนะ2440นะฮะ
ใช่
นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ครั้งนี้มีเครื่องรางนะแม่
จริงๆอ่ะรุ่นที่แล้วเดียเครื่องรางเยอะแต่ครั้งเนี้ยเดียหนักพระเหรียญที่เป็นเกจิยอดนิยมจริงๆเพราะว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยเราเร็ว
เน้น ครับ
เราไม่มีเวลาเตรียมตัวแต่ทีเนี้ยพอเขาเห็นรุ่นที่แล้วแล้วว่าเราอ่ะชอบเก็บมวลสารทีเนี้ย
ครับ
พี่ๆน้องๆนะในบรรดาพันทิปก็ดีพี่เซียนชมรมพระเครื่องทุกคนเซียนเล็กเซียนน้อยเนี่ยเขาก็เอามาให้หนูกัน
อ่า ครับ
บางทีก็เอามาปล่อยในแบบในราคาที่แบบราคาถูกเพราะเขารู้ว่าเราเอามาช่วยคนหรือว่าเอามาทำมวลสารก็ไม่ได้แพงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เลยเป็นถือว่าเป็นโชคดีของเราหลวงปู่โตะรุ่นแรกก็มี
อื
เหรียญยอดนิยมมีทั้งหมดแต่เดี๋ยวจะมีหนังสือค่ะทำหนังสือแล้วก็จะมีชื่อมวลสารทุกองค์ที่เอามาใช้เนี่ยอยู่ในหนังสือและหนังสือเนี่ยจะแจกฟรีสำหรับคนที่จองวัตถุมงคล
ม ครับ สุดยอด
ใช่ค่ะ
นะฮะ
จะเป็นเล่มบางๆ20หน้า4สี
อย่างน้อยมีหนังสือคุมพระไปด้วยรู้ว่า
ใช่ว่ามีอะไรบ้าง
มีมวลสารอะไรและสร้างอะไรบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เดียครับนอกจากรุ่นนี้จะมีพระเกจิคณาจารย์แล้วเห็นว่ายังมีเหรียญจตุคาม
ใช่ค่ะ
ปี 3032และรวมถึงรุ่นอื่นๆนะฮะอย่างของวัดพุทธไทยสวรรค์ครบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครบ มีค่ะมีครบเหมือนกัน
พี่มังกรมีไหม
แต่ต้องคอยหาที่เดี๋ยวค่อยหยิบมาอินเสิร์ตพี่เขาก็ได้
มีตัวอย่าง
จอบหลวงพ่อเงินนะครับหลายหลายหลายล้าน
นี่
โอ
องค์นี้หลายๆล้านแต่ว่าเผอิญบัตรยังไม่ได้ก็เลยก๊อปปี้มาก่อนในหน้าเว็บไซต์คือตรงนี้เราสามารถเอาไป
้ ฮะ
search ได้ที่ไทยสมาคมพระเครื่องได้เลยอันนี้ออกโดยสมาคมพระเครื่อง
ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กนะฮะ
จอบเล็กที่หลายๆล้านเนาะสวยๆก็ประมาณ 3-4 ล้าน
โอ้โห
ใช่เอามาอยู่ในเนื้อพุทธคุณของท่านแล้ว
ครับโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่าแต่ละเหรียญเนี่ยถ้าหากว่าคนเล่นพระเครื่องเนี่ยพอได้เห็นเนี่ยต้องรู้จักอ่ะคือเป็นเหรียญยอดนิยมทั้งนั้น
ใช่ ใช่ค่ะยอดนิยมทั้งหมดเลยใช่
นะ รวมๆแล้วมีมวลสารประมาณกี่ ชิ้นฮะ
ตอนนี้ก็มีทั้งหมด400กว่า
400กว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> สุดยอด
เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นหมดเลยว่าจะมีใบอย่างเงี้ยอยู่ในหนังสือพร้อมกับพระ
ครับ
สามารถเช็คดูได้ว่าอันนี้ได้รับจริงหรือเปล่าแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มีข้อมูลบอกชัดเจนคือจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ย โบราณเนี่ยคือท่านพระเกจิที่ท่านเสียไปแล้วเนี่ยท่านจะมีความชำนาญ
ครับ
เรื่องการอธิษฐานจิตฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้วัตถุมงคลที่ไม่ใช่ของแท้มันไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะอันนี้เพื่อความมั่นใจเลยว่าอย่างน้อยเนี่ย เก่าหรือใหม่เป็นพระสร้างใหม่แต่เป็นมีวัตถุมงคลที่เป็นรุ่นเก่าๆโดยเกจิอาจารย์เนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วย้อนไปเป็นอีกร้อยๆปีเนี่ย
ครับ ครับ
เอามาอยู่ในรุ่นเนี้ย เดียวว่า ไม่น่าพลาดใช่ค่ะ
สุดยอด ไม่พอนะ
โอ้ยแค่เหรียญพวกนี้ก็ไม่รู้จะ
ใช่
ไปหาจากไหนมาทำ
พี่เดียบอกว่าแค่เหรียญพวกนี้นะแต่ขอโทษครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นมีแท่งมวลสารมาอีกนะฮะซึ่งเป็นมวลสารจากรุ่นไหนบ้างฮะ
ใช่ค่ะ รุ่นอุดมทรัพย์แล้วก็รุ่นอุดมทรัพย์ที่เป็นที่เดียทำรุ่นแรกอะค่ะ
ครับ
อันนั้นจะมีพวกตะกรุดเยอะตะกรุดค่อนข้างเยอะก็จะเหนียวส่วนใหญ่ในกลุ่มก็จะคุยกันเรื่องแบบชนหนักแล้วไม่เป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โอ้
แล้วก็จะมีใช่ค่ะแล้วก็
มีประสบการณ์แล้ว
จะมีเรื่องเมตตาเนาะหรืออย่างเช่นโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยถูกหวยบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้ที่อยากให้ลองจริงๆเพราะว่าองค์พ่อเนี่ยเป็นพระที่เดียห้อยมาก่อนที่เดียจะมาทำอุดมทรัพย์อีกแต่ตอนนี้เดียก็มาห้อยอุดมทรัพย์ด้วยเพราะว่าเราทำเองเรามั่นใจค่ะ
ครับ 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 เห็นพี่เดียมักจะย้ำเสมอว่า ได้บูชาวัตถุมงคลที่พี่เดียได้จัดสร้างแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าได้พุทธคุณครบถ้วน
ใช่ใช่
ในการทำบุญที่พอจับต้องได้
ค่ะ ใช่ก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนจับต้องได้เพราะหลักร้อยค่ะแต่วัตถุประสงค์เลยคือเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นคนใช้จริงๆที่ไม่ได้มีเงินมากไปเช่าหาพระบูชาราคาหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
สามารถนำหลักร้อยมาก็ขึ้นคอไว้ใจได้อย่างสบายใจเลย
ย้ำเลยว่าต่อให้จะมีวัตถุมวลสารมากมายและหายากขนาดไหนแต่
ใช่ค่ะ
การทำบุญในครั้งนี้นะฮะเริ่มต้นทำบุญที่หลักร้อยนะครับนะฮะร่วมบุญกันได้นะครับกับเหรียญรุ่นเหนือเมฆพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว กำไรทุกบาทเนี่ยนะคะนอกจากค่าปั๊มพระแล้วเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยเดียถวายให้พระอาจารย์หมดเลยพระอาจารย์เนี่ยจะนำไปสร้างโรงพยาบาลประจำพื้นที่นี้
ครับ
ซึ่งยังไม่เสร็จค่ะยังมีแค่โครงอยู่
ครับโอ้โห
อันนี้คือวัตถุประสงค์เลย
นี่แค่มวลสารนี่ก็อลังการแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะดูพิธีพีมวลสารในวันนี้ด้วยนะครับว่าพิธีที่นี่บอกว่าพระอาจารย์ประสูตินี่พิถีพิถันมากนะจะเข้มขลังขนาดไหนติดตามนะฮะโอ้โห
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่ในมือผมเนี่ยก็เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชนวนมวลสารเนื้อโลหะทั้งหมดนะครับเป็นจากภาคีเหรียญทั่วประเทศเลยที่นำมาเป็นชนวนมวลสารเดี๋ยวเราจะนำ มวลสารโลหะทั้งหมดเนี่ยครับนำไปหล่อหลอมที่ประลัมพิธีครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเป็นงานที่พิธียิ่งใหญ่ที่สุดครับที่ใช้ชนวนมวลสารจากทั่วประเทศครับจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเฉพาะรุ่นนี้ก็มวลสารเยอะอยู่แล้วยังมีมวลสารรุ่นเก่าๆอีกครับก็มีมวลสารของรุ่นที่แล้วนะครับรุ่นอุดมทรัพย์ก็มวลสารก็เป็นร้อยๆล้านอยู่แล้วนำมาผสมกับ โลหะชุดใหม่เข้าไปอีกก็ถือว่าเพิ่มทวีคูณเข้าไปอีกครับส่วนเนื้อผงเราจะทำพิธีพีแล้วก็ตำในถ้ำเนี่ยครับทำพิธีตำในถ้ำ
พอเห็นแล้วดูแบบขนลุกเลยเพราะพิธีนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งที่เขาทำนะยิ่งใหญ่อลังการ
ผมก็คือมาด้วยแรงศรัทธาล้วนๆครับได้ข่าวว่ามวลสารก็คือหลัก200 ล้านขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยครับพิธีใหญ่มากครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้นผมก็มาตอนหัวรุ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำดับต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีเททองหล่อแผ่นชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์
พี่นัทนะพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้หน่อยในมุมมองพี่นัทตอนนี้
คือต้องบอกก่อนว่าคนที่ตั้งใจที่จะสร้างวัตถุมงคลที่ลงทุนขนาดนี้เพื่อจะเอามวลสารดีๆขนาดนี้แล้วก็ที่จะมีการพิธีพุทธภิเษกทั้งที่ในเตาเนี่ยแล้วก็ที่นครแบบยิ่งใหญ่อะหาไม่ได้อีกแล้ว
นั่น
หาไม่ได้อีกแล้ว
ตะกี้นำมวลสารใส่เบ้าหลอมแล้วตอนนี้กำลังจะเท
ท่านจะสังเกตว่าท่านพระอาจารย์เนี่ย ท่าน จะเรียนวิชาไม่ใช่แค่เฉพาะเขาอ้อนะ อันนี้ท่านบอกพระแม่ธรณีท่านเรียนวิชามาทั่วทุกศาสตร์ครับ
ตอนนี้ท่านกำลัง
อธิษฐานเพื่อจะเทลงเบ้าหลอม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้จัดสร้างอ่ะเขาไม่ได้สร้างแบบทั่วๆไปเขาจัดสร้างโดยการนำเหรียญของพระคณาจารย์ในสมัยโบราณ
ครับ
ที่เป็นเหรียญแท้ทันพระเกจิในยุคก่อนๆเป็น100 ปีที่แล้ว และเป็นเหรียญยอดนิยม
ครับ
แล้วเขาไปคว้านซื้อมาเนี่ยเอามาหลอมรวมกันเนี่ย เป็น100เหรียญเลยเมื่อกี้เท่าที่เราไปดูที่หยิบหลอมอ่ะหยิบใส่กับมือเลย
ครับ
แล้วทุกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ ผ่านการตรวจสอบจากสมาคมมาแล้วว่าเป็นของแท้
ครับ
นี่เฉพาะแค่มวลสารอย่างเดียวนี่หลายสิบล้านนะ30-40 ล้านต้องมีเฉพาะแค่หลอมคือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงปู่สุขเหรียญหลวงโอทุกอย่าง
เหรียญหายากด้วย
ใช่แล้วผมเนี่ยก็นำวัตถุมงคลที่ผมเคยสร้างเคยหลอมมาไว้อะมวลสารพระในสมัยก่อนเยอะแยะมากมายผมก็เอามาร่วมด้วย เอามาผสมรวมกันด้วยมันไม่ค่อยมีใครที่จะกล้าเอาเงินหลายๆสิบล้านเนี่ยมาซื้อมวลสารแล้วไปหลอมหรอก มันเหมือนกับการเราเอาเงิน40ล้านโยนลงกองไฟอ่ะหายไปกับตาเลย
ครับ
พระสวยๆองค์เป็นแสนเป็นล้านหลอมไปนี่มูลค่าเป็นศูนย์เลย แต่สิ่งที่ได้มาคือความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัตถุมงคลที่เขาจะสร้างคนที่ได้จองวัตถุมงคลรุ่นนี้หนึ่งได้ร่วมบุญและ
ครับ
สองได้ของดีที่เป็นของดีจริงๆเนี่ยเอามาบูชาไว้เป็นสิริมงคล ในประเทศไทยผมบอกเลยว่ามีแค่ไม่กี่รุ่นหรอกครับที่จะเอาของแท้ๆแล้วมาหลอมให้เราเห็นจ่าๆเลยนะเอาแบบแท้ๆแล้วมาหลอมให้เห็นกันเลยผมเป็นคนหลอมยุคแรกๆเลยที่หลอมมวลสารที่แบบเป็นร้อยๆล้านเลย
นั่นนะ
แล้วก็เจอพี่เดียนี่แหละเขาเป็นผู้หญิงที่ใจถึงสาธุกับคนที่ได้ร่วมบุญแล้วก็ได้ร่วมจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บ
วินาทีที่ทำพิธีมันเกินสิ่งที่เราคาดหวังไปเรารู้สึกว่าโอ้โห ของแท้ของแท้ก็เลยแบบว่า
เพราะใจก่อนเลย
ใช่มาเข้าใจก่อนมันเหนือคำบรรยายมันเหนือความที่คาดหมาย
พอได้มางานบุญอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าของแบบเนี้ยมันหาโอกาสที่จะมาร่วมยากเราก็เลยแบบอ่ะต้องมาแหละขอสักครั้งหนึ่งในชีวิต
รุ่นเหนือเมฆ
รุ่นเหนือเมฆ
มีรูปพระอาจารย์ประสูตินะหลักเสือนอนกินกับจตุคามรามเทพทำเป็นซีรีส์ไหม สนใจไหม
สนใจ
แต่ถ้ามีให้บูชาบูชาไหม
บูชาครับเอาไปบูชามาแล้วเราสบายใจเรามีความเชื่อเราศรัทธาแค่นั้นก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับไงก็ฝากไว้ด้วยครับผม
เหรียญหนึ่งเหรียญหรือว่าความศรัทธาหนึ่งศรัทธาที่ผมมาในวัดนี้แล้วได้รู้สึกอยากกล่าวว่าในถ้ำนี้นะฮะมันเต็มเปี่ยมคือท่านต้องได้เห็นและศึกษาและสัมผัสก่อนเพราะมันผ่านวิจารณญาณมันคือเกิดความเชื่อและความศรัทธานั่นเอง ต่อให้กี่รูปแบบกี่เหรียญเนี่ยยังไงก็กินใจท่านแน่นอน
ครับ
รู้สึกถึงความแบบเหมือนมีพลังตั้งแต่ก้าวลงมาแล้วก็ตั้งแต่มีแบบเอา มวลเอาเหรียญอะไรต่างๆมาทำเป็นมวลสารเนี่ยแล้วก็เป็นหลวงพ่อที่ผมนับถือด้วยแล้วก็มีแบบเครื่องรางของขลังที่ผมนับถือด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกถึงแบบพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพลังที่แรงกล้าคือสัมผัสได้ถึงพลังอะครับ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้ลูกเกดเคยมีโอกาสได้มาทำพิธีแบบนี้บ้างแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นพิธีที่ใหญ่ใหญ่มากแล้วก็มวลสารหรืออะไรที่วัตถุต้องใช้คำว่ามวลสารที่นำมาทำเนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เป็นอภิมหาจริงๆเพราะว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อแบบ top 10 ของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำที่เอามาไม่ว่าจะเป็นเหรียญตะกรุด คือต้องบอกเลยว่าเป็นพระเก่าแบบไม่รู้มูลค่าแบบไม่สามารถประมาณได้เลยจริงๆใช่ไหมคะ
เป็น10 ล้าน
เชื่อว่าแฟนที่แบบว่าแฟนๆวัตถุมงคลแล้วกันที่อยากจะเก็บบูชาเป็นของที่มีคุณค่าด้วยเป็นที่ระลึกแล้วก็เจตนารมณ์ในการสร้างเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเพราะว่าได้ไปสร้างโรงพยาบาลต่อก็ถือว่าเป็นการบุญทำบุญซ้อนบุญแล้วก็ต่อบุญอีกลูกเกดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะก็คนที่เป็นสายวัตถุมงคลห้ามพลาดแน่นอนค่ะ
ที่เห็นนี่มีเหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ
โอ้โหหายาก
เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับอันนี้ที่
ครับ
เห็นกระตามานะครับผมมีตะกรุดหลวงพ่อปานนะครับก็คือว่าเป็นของแพงเลยที่ตลาดเล่นกันนะครับผมแล้วก็เชื่อว่ามีพุทธคุณสูงแล้วก็มาหลอมละลายเพื่อจะสร้างพระ
ครับ
องค์ใหม่นี่แหละครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆนี้นะครับผมเพราะว่าวัตถุประสงค์ดีการจัดงานดีแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลนะครับผม
ของที่ห้วยยอดที่ตรัง
ข องที่นี่เลยเพราะว่ายังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้นะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างดีกว่านะวัตถุมงคลที่หลายคนอาจจะอยากได้แล้วก็จับจองไว้นะครับอย่างเช่นกำไล กำไลนี่มีชื่อรุ่นไหม
ใส่แล้วไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะคุณมีกำไรแน่
อ๋อหลายคนบอกเอ้ยมาดามทำเอาเงินเข้ากระเป๋าหรือเปล่า
ใช่ ไม่มีเลย
ไม่มีนะฮะ
บาทหนึ่งไม่มีเข้ากระเป๋าเลย
สุดยอดเลย
ทุกบาททุกสตางค์ของมาดามเดียไปช่วยโรงพยาบาล
ครับ ไปช่วยใช่
แล้วก็ช่วยในสาธารณกุศลของวัด
ทั้งหมด
รวมถึงช่วยชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงวัดด้วยนั่นเองนะครับผม
ที่เรากล้าพูดเพราะครั้งที่แล้วพี่ริวผมพี่เป้
เราเป็นพยานได้
และอีกหลายๆท่านมาอยู่เป็นพยาน
คราวที่แล้ว
แล้วพี่เดียมอบเงินทีนึงเนี่ยทีละ30 ล้าน40 ล้าน50 ล้านจากเงินที่ท่านมาจองวัตถุมงคล
ครับผม
เลย
แล้วหลายคนชอบมีคำถามว่าอุ๊ยถ้าจะบริจาคอย่างนั้นน่ะทำไมไม่เอาเงินเข้าไปบริจาคทีเดียวเลยจะมาทำวัตถุมงคลทำไมคือการบริจาครวดเดียวคนเดียวก็จะบริจาคได้ครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้ประชาชนทั่วประเทศไทยหรือคนที่มีส่วนร่วม
ได้ร่วมบุญ
ก็ได้มีโอกาสร่วมบุญเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับว่าใครจะต้องเช่าหรือไม่ต้องเช่าเพราะฉะนั้นคนที่เช่าแล้วดูวัตถุประสงค์ดีเงินของท่านก็มีส่วนร่วมจากวัตถุมงคลเหล่านี้ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลและสังคมนั่นเองครับ
วัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ย เพื่อจะสร้างโรงพยาบาลให้กับชุมชนที่บริเวณนี้ซึ่งจะช่วยชาวบ้านที่ยากจนนะครับแล้วก็ไม่สามารถไปโรงพยาบาลได้ทันเวลาเนี่ยก็ช่วยชีวิตได้
ใช่
สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมว่า เนื่องจากการสร้างเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อจะไปทำโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น ผู้ที่สั่งจองหรือครอบครองเนี่ยก็จะได้2ประการคือหนึ่งได้ทั้งบุญกุศล ได้ทั้งวัตถุมงคลที่ใช้ปกป้องตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ทั้ง2ประการ คือเรามีแต่ลงทุนไปแต่เราให้วัดทั้งหมด
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยที่ทำให้โรงพยาบาลท้องถิ่นที่นี่สำเร็จนะคะอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะเหรียญนี้คือว่าเดียตั้งใจทำและอยากจะให้ลองพุทธคุณจริงๆแล้วก็ราคาไม่แพงหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านค่ะ วัตถุมงคลที่จัดสร้างในครั้งนี้นอกจากค่าเหรียญที่เราต้องจ่ายโรงงานแล้วกำไรทั้งหมดถวายวัดหมดเลยค่ะ
ขอเจริญพร ขอบใจอนุโมทนาบุญมา กับเหล่าดาราทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานในพิธีพลีมวลสารเททองหล่อจนวน รุ่นเหนือเมฆของหลวงพ่อประสูติวัดในเตาก็ขออำนาจบุญกุศล ทั้งหลายที่ท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญมาแล้วจงมาเป็นตปะเตชะพลวะปัจจัยส่งผลให้ท่านเหล่าดาราทั้งหลายและญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ